อาจารย์ลิงฟันทิ้ง
ราศีที่ในช่วงนี้ผีให้โชคคือราศี มีคนตอบผิดนะครับ ราศี สิงห์ครับ ไอ้จู่คนเดียวเลยใช่ไหม
ราศีที่ในช่วงนี้ผีให้โชค <laughs> สิงห์ก็เพราะว่าชาวราศีสิงห์เจอเคราะห์มาเยอะแล้ว เวลาคุณเจอเคราะห์มีเคราะห์ซ้ำกรรมซัด มีเหตุมีวิบากมีปัญหาทั้งอุบัติเหตุความป่วยเจ็บนะเรื่องปัญหากับคนรักกับหุ้นส่วนเรื่องการเงินโอ้โดนสารพัดสารพันนะครับบางบางคนเลือดตกยางออกคือตอนนี้เนี่ยเป็นช่วงกลับร้ายกลายดีไงผีให้โชคครับแปลว่าคุณเจอเคราะห์คุณก็ไปทำบุญดิสิ่งส่วนหนึ่งของการทำบุญไม่ว่าจะเป็นตักบาตรถวายสังฆทานปล่อยชีวิตโคกระบือนะครับหรือจะเป็นบริจาคโลหิตอะไรก็ตามทีตามที่คุณถนัดคุณก็ต้องกรวดน้ำหรือกรวดในดวงจิตข้าพเจ้าขอตั้งจิตอุทิศผลบุญกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรภูตผีปีศาจดวงวิญญาณเร่ร่อนและญาติขามิตรทั้งหลายอุทิศให้เขาไปดีไม่ดีกลับมาฝันครับ <laughs> เพราะฉะนั้น ดาวเกตจรลาภะแปลว่าจะมีโชคจากผีภูตพรายระหว่างนี้ก็จะมีอะไรดลจิตดลใจแวบๆอย่าไปกลัวนะครับอาจจะทำให้มีนิมิตเป็นตัวเลขมงคลพระศุกร์กำลังเด่นเลขหกอังคารเลขสามพระพุธเลขสี่อะไรเงี้ยนะครับนอกเหนือจากนี้ก็ต้องไปรอให้ผีให้โชคเอาละครับด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้จึงนำมาเป็นบทสรุปในทางโหราศาสตร์แบบฟันธงที่ว่าราศีที่ในช่วงนี้ ผีให้โชคได้แก่ชาวราศีสิงห์ฟันธงครับ